กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับ สร้างวิดเจ็ตนับถอยหลังสู่วันงาน Event ด้วยแอปพลิเคชัน Days ใน iOS สี่ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันงาน Apple Event High Speed แล้ว มาสร้างวิดเจ็ตนับถอยหลังสู่วันงาน Event ด้วยแอปพลิเคชัน Days ใน iOS สี่ กันได้เลยนะครับ อย่างแรกให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Days Event Countdown นะครับผม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันฟรีที่ App Store นะครับ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Days แตะบวกบนมุมขวาบน เลือกพื้นหลังที่ต้องการนะครับ หรือ Apple Event High Speed นะครับผม หรือว่าดาวน์โหลดไว้ก่อนก็ได้นะครับ จัดวางตำแหน่งภาพให้เหมาะสมและแตะ Save เพิ่มชื่องาน Event โดยแตะที่ Add Title นะครับ และตั้งชื่อตามต้องการ จากนั้นตั้งวันงาน Event โดยแตะที่ Date และ Time นะครับ จากนั้นตั้งให้เป็นวันที่ สิบสาม ตค หกสาม และเลือกเวลางานให้เป็น สิบ เอ เอ็ม เลื่อนจาก Time Zone ไม่ได้นะครับผมไม่สามารถเลื่อนจาก Time Zone ไม่ได้นั่นเองนะครับ จากนั้นแตะ Save นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กลับมาที่หน้าจอ Home จากนั้นลากวิดเจ็ต Day ที่เราตั้งนะครับผมมาใช้ได้เลยนะครับ เพียงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ